เป็นท่านใช่ไหมคะ
ทางซูมนี้จะเป็นทาง ส่วนราชการที่รอ standby คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิใหม่ 4 ท่านนะครับ ก็ประกอบไปด้วย
ว่าความสัมพันธ์ระหว่างใบอนุญาตของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยกับที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การ
นะครับ เนื่องจากในตัววาระเพื่อทราบที่หนึ่งเนี่ย เอกสารอาจจะยังไม่สมบูรณ์สวัสดีครับผมวิสุทธิ์ ชาตานุชัดนะครับผู้อำนวยการสำนักกฎหมายและระเบียบการ
ย่อนะเดี๋ยวไปอยู่สำนักนายกตัวย่อเป็นร้อยเลยที่ค้างคามา
ครับ
ก็ขออนุญาตว่าเรียกประชุมด่วนนิดนึง
อัครเมธีดร.สุกรีวงศ์ดีพร้อมนะครับผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ สวัสดีครับ ผมขจรศักดิ์ประดิษฐ์การครับ
ค่ะเนื่องจากการเป็นการ
โดยทั้ง3โรงเรียนทั้งโรงเรียนบ้านถ้ำช้างเอ็นแต
ค่ะก็ขออนุญาตเปิดประชุมนะคะก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการชุดเรี่ยไรของหน่วยงานของรัฐ โดย
ต้องขอประทานโทษครับท่านประธานจะมีวาระ
ค่ะเพราะว่าไม่
ที่ประชุมเพื่อโปรดพิจารณาค่ะ
ค่ะไม่มีใครมีอะไรไหมคะ
อนุมัติก่อนเพราะถือว่าเอาชื่อข้าการไปกระทำการโดยที่
คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 253/2560 หมายทางท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านพวงเพ็ชร ชุนละเอียดนะครับ